อย่างนี้ต้องคุย
อย่างนี้ต้องคุยไม่คุยไม่ได้แล้วเป็นข่าวฮอตมาเนี่ยแล้วเราก็ทนไม่ไหวแล้วเพราะว่าการสูญเสียถูกการสูญเสียมันสร้างความเจ็บปวดกันทุกครอบครัวและแม้แต่เราเป็นคนไทยด้วยกันเราอ่านข่าวแล้วเราเห็นข่าวแล้วเราสยองอ่ะ
รถไฟ อืม
เข็ดนะ
อืม
เรากำลังรณรงค์เพื่อการเที่ยวไทย
ใช่
นะเที่ยวไทยให้ทั่วอะไรเงี้ยแต่มาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ขึ้นรถไฟ
คือรถไฟเนี่ยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5
ค่ะ
โอ้โหเมื่อสมัยรัชกาลที่5เนี่ยบอกว่าประเทศไทยมีรถไฟนี่ถือว่าเจริญที่สุดในย่านนี้เลยนะ
ตื่นเต้นมากค่ะ
ถูกไหมฮะ แล้วประเทศไทยเราเหลือเชื่อ
ว่า
ผ่านมา130 100 ปี140 ปี รถไฟไทยก็ยังเหมือนรถไฟสมัยรัชกาลที่5อยู่ถูกไหมครับ
ใช้หัวแล้วจากไอ้น้ำเนี่ยเนาะ
ไม่ใช่
ปูน
หมายถึงกระบวนโลกี้อะไรต่างๆนี่นะแล้วเรามีจุดขายเอกลักษณ์ของรถไฟไทยเราคือรถไฟไทยเราต้องไม่ตรงเวลาถูกไหมครับ
อ๋อ ไม่ตรงเวลาโอ้ยแต่พี่พูดดังไปปะเนี่ย
เพราะมันก็ชัดเจนไง
อ๋อค่ะ
ก็ลองไปดูที่ทุกชานชาลาจะต้องมีป้ายเป็นป้ายถาวรเลยนะ
ค่ะ
ขบวนนี้ช้าไปเท่าไหร่ ไม่เคยมีขบวนนี้ตรงเวลาไม่มีมีแต่ช้าไปกี่นาทีช้าไปเวลาเท่าไหร่ถูกไหมฮะ
โอ้โหตายแล้ว
นะก็คือ
ถ้ามองกันในแง่ติดลบเนี่ยสงสารจัง
โอ้คือพูดง่ายว่ารถไฟมันคือเราบอกว่ามันต้องรอหลีกกันนะเพราะเราเป็นรถไฟรางเดียวไง
อ่าฮะ
คือใครไม่รู้รอใครรอใครอะนะฮะ
โอ้ต้องนัดกันให้ดีนะ
นัดกันให้ดีถูกไหมฮะ
ถ้าเข้าใจกันไม่ลงตัวแล้ว
อีกคนหนึ่งไปจอดรอก่อนอีกคนยังไม่มาก็ต้องรออยู่นั่นแหละเพราะไม่แน่ใจเดี๋ยวไปเดี๋ยวมันจะไปเจอเข้าถูกไหมครับ
กลางทางเลยยุ่งเลย
เพราะฉะนั้นไม่ตรงเวลาเพราะนั้นไอ้นี่คือรถไฟจุดขายของเราถูกไหมฮะ
ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างเนี่ย
ใน เอาก็ถึงแต่ถึงเมื่อไหร่อย่าให้รับปากถูกไหมครับใช่ไหม
พี่ท่อง พี่ท่องมาตั้งแต่เด็กบัดนี้มันก็ยังเป็นเช่นนั้น
ยังเป็นอะไรรู้ไหมพี่ในต่างประเทศญี่ปุ่นอังกฤษอเมริกาไปมาในรถไฟทุกคนตรงเวลาหมด
เข้าไปโมโนเรลกันหมดแล้วรางเดียว
ถูกไหมฮะแล้วรถไฟรางเดียวรถไฟรางคู่รถไฟทางคู่ถูกไหมฮะ
ชิงคันเซ็น โอ้โห
ไออย่างญี่ปุ่นนี่ก็บอกเมื่อปีก่อนเนี้ย
ค่ะ
เขาเฉลี่ยเขาบอกว่าตารางการบินไอ้ตารางการเดินรถไฟเขาเนี่ยช้าไป7วินาทีจากตาราง
โอ้โห
เขากำลังหาทางปรับปรุงอยู่นะครับ7วินาที
เขาเป็นเดือดเป็นแค้นเป็นทุกข์อะไรก็เดือดร้อนแล้ว
ของเรานี่ช้าไปตารางจากตารางเดินรถเท่าไหร่ก็ไม่รู้
เรื่องคุณ
แล้วแต่ก็เป็นจุดแข็งของรถไฟไทย
เรื่องมึง
ไม่ใช่ รถไฟไทยเราเนี่ย
คำเห็นว่าผู้โดยสารเขาคำพูด
ใครจะไป3จังหวัดชายแดนภาคใต้
เฮ้อ
แนะนำเลยควรจะไปรถไฟ
เหรอเพราะ
เพราะว่าจะปลอดภัย
ที่สุด
เพราะว่าอะไรฮะอันตรายก็จะไม่มีเนื่องจากโจรก่อการร้ายกะวางระเบิดไม่ถูกไม่รู้ว่ารถไฟเรามาเวลาไหน เพราะฉะนั้นรถไฟของโจรก่อการร้าย3จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ระเบิดรถไฟเพราะรถเราไม่ตรงเวลา
โอ้
กะไม่ยากผม
มันรอคอยลำบาก
ระเบิดที่ไรได้แต่รางทุกที ถูกไหมผมก็งงไหมมันจะระเบิดรางทำหาอะไร
เปลี่ย
คือมันโบกี้มันไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ถูกไหมครับ
นวิธีคิดเลย เปลี่ยนวิธีคิดเลยไม่ไหว
แต่ที่ผมพูดอย่างนี้เพื่อจะบอกว่ารถไฟเราผ่านอย่างนี้มาเยอะถูกไหมฮะ
อุ้ยแล้วเจอปัญหาอื่นๆอีกเยอะ
ใช่ไหมบนรถไฟเนี่ยเราต้องบอกอย่างนี้ไอ้อย่างเช่นกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยรถไฟเมื่อก่อนเรากลัวคำว่ารถไฟชนกัน
ค่ะ
ก็คือผู้ชายที่ไปนัดผู้หญิง
ใช่ อาจารย์
ถูกไหมรถไฟชนกัน
อันนั้นเป็นสำนวนเปรียบเทียบ
แต่รถไฟชนกันที่ว่านี่คือมันชนกันจริงๆเนี่ยเราไม่ค่อยเจอ
มันสับหลีกรางผิด
รถไฟมันวิ่งบนรางถูกไหมฮะแล้วเราสังเกตดูไหมครับรางมันก็ตัดไปกับถนนเพราะเราไม่ได้ยกรางขึ้นเหนือถนน
ค่ะ ใช่ ไม่ได้ยกรางขึ้นเลย
เราเคยมีความคิดที่จะยกรางรถไฟให้เหนือถนนก็คือโครงการที่เรียกว่า
ค่ะ
Hope Well
อ๋อ
แล้วตอนหลังเปลี่ยนมาเป็น Hopeless
แน่นอน
ก็คือไม่มีความหวังอีกต่อไปถูกไหมครับ
เป็นตออนุสรณ์อยู่นะ
ถูกไหม
<laughs> ถูก
ตอนแรกตั้งใจจะยกเนี่ยจากหัวลำโพงเนี่ยยกขึ้นไปเลยเพราะไม่ต้องมานั่งติดตามแยกอะไรทั้งหลายที่มันตัดกับทางรถไฟ
ขึ้นเลย เจ้าของโครงการก็ตายไปแล้ว
ก็เรียบร้อยไปแล้วแล้วก็เราก็ต้องจ่ายค่าโง่อะไรกันต่างๆเลยนะ
ฮะ โอ้โหตายแล้ว
ก็มาสุดท้ายก็ต้องไปตัดกับถนนถูกไหมฮะแล้วทีนี้ลองดูดิฮะมันตัดอยู่กี่จุดนะฮะในประเทศไทยเราเนี่ย
ใช่ โอ้โหเยอะไปหมดต่างจังหวัดน่ากลัวที่สุดอาจารย์เพราะมันไม่มีที่กั้น
ใช่ไหม น่ากลัวไหม เออ
ไฟแต้งๆมากว่าจะโอ้โหเรากะไม่ถูก
เออ
ไม่มีที่กั้นเลยเปิดเผยมากเลย
เออ
แล้วก็เป็นอิสระเลือกเอาอะเลือกเอาเองนะเอาให้แม่นนะ
เออ เออ
คุณต้องไปตอนรถไฟยังไม่มานะ
นั่นน่ะสิ
แล้วมันจะแม่นมากเลยตอนที่เลือกไปตอนรถไฟมาพอดีอย่างกรณีนี้
แต่ก็มีที่เป็นจุดขายไม่ใช่เหรอที่ประเภทที่รถไฟมาแต่คนก็จะอยู่บนรางแถวนั้นน่ะ
ว่า
รถไฟอะไรอะ ล่มอะไร
ไอ้เขาเรียกอะไรนะ
ร่มหุบไง
แต่ตลาดล่มหุบเป็นตลาด
เอ อ
ตลาดล่มหุบนี่เขามีวินัยมากเลย
มันอยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงไหน
ที่สมุทรสงครามที่แม่กลองสมุทรสงคราม
สงคราม นี่กลายเป็นก็เรียกอะไรนะมันเป็นที่พวก
จุดแข็งของการท่องเที่ยว
ฝรั่งเมื่อก่อนอยากมาเที่ยวนะมันพิเศษนะ
จุดแข็งของการท่องเที่ยวเลยเพราะพอจะมาปั๊บทุกคนก็จะบอกว่าเอาหลบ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 รถไฟมาแล้วมีเวลา3 นาที
เออ เขาบอกว่ามันจะเปิดเสียงมาก่อนใช่ไหมโว
ถูก
น
แล้วก็ค่อยๆมา
โว
3 นาทีคุณมีเวลาเตรียมตัวหลังจากได้ยินหวูดแรก
น เออ โอ
แม่ค้าก็จะเก็บร่ม
้ หุบล่มก่อนทันที
ที่มันหุบร่มที่ค้ำให้แดดเนี่ย
ปั๊บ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 
หุบร่มนักท่องเที่ยวก็ต้องหลบเข้าไป
เออ
มีแม่ค้าบางคนบอกว่าต้องช่วยดึงนักท่องเที่ยวเพราะกลัวจะไปเฉียวเอารถไฟเข้า
มันจะเลยไปนิดหนึ่งใช่ไหม
หรือรถไฟจะเฉียวเอาเข้า
เออแล้วมันพอดีเลยไหมเข้าช่องพอดีเลยใช่ไหม
น่ารัก พอดีพอดีแล้วรถไฟก็น่ารักค่อยๆขยับขยับขยับไปโชว์ตัวโชว์ตัวเห้มือนเดินบนแคทวอล์กเลย
โอ เออใช่ไหม
แต่ตรงไอ้ฉะเชิงเทราที่เกิดเหตุอะ
อันนี้มันไม่ใช่หุบล่มเลยฮะ
มันคือมันหลายปัจจัยด้วยกันไงคะหลายปัจจัยจึงได้มีโศกนาฏกรรมขึ้นมาก็ขอแสดงความเสียใจกับ
เออ อืม เออ
ผู้สูญเสียทุกครอบครัวด้วยนะคะ
เออ
นั่นคือหนึ่งอยู่ในรถก็ยังสนุกสนานครื้นเครงกันจนกระทั่งไม่ได้ยินเสียงหวูดรถไฟ
เออ อ่าฮะ
สองการตัดสินใจของพนักงานขับรถ
เออ
รถไฟเนี่ยเขามาตรงเวลาแล้วเขามาบนราง
ใช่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  แล้วก็บีบอะไรบูดมาแล้ว
หวูดมาแล้ว
ก็เบรกไม่ทันหรอกง่ายๆที่ไหนอะ
แล้วมันอาจจะพอดีตรงที่ว่ามันถึงที่ของคนเหล่านั้นก็เกิดการสูญเสียขึ้น
อืมใช่ไหม
และที่สำคัญ
อืม
มีหวูดแล้วมีไม้กั้นแล้ว
อืม
ก็ยังมีไอ้จุด
เออบางคนรับไอ้พวกรถเล็กๆเช่นมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะ
ลักผ่าน แม้ไอ้จุดลักผ่านเนี่ยผู้บริหารบอกว่าเป็นปัญหามากมัน600กว่าจุด
ใช่ไหม
ที่เขาเอาไม้กั้นแล้วก็ยังเล็ดเล็ดลอดลอดไปด้วยความว่าเฮ้ยเราเคยได้
เออ
เฮ้ยเคยรอดเฮ้ยไม่เป็นประจำทำอีกก็ไม่เห็นเป็นไรซอกแซกซอกแซกไปตลอดเวลา
อืม อืม เออ
แล้วก็มีการสังหารคาลางหลายราย
มาแล้วมาแล้ว
ถูกค่ะ
แล้วเนี่ยพี่แอ้ไอ้รถประเภทรถท่องเที่ยวเมื่อก่อนมันจะมีชิงฉับทัวร์ไอ้ร
นี่ก็ชิงด้วย
ถกฐินเนี่ยนะ ชิงฉับทัวร์นี่จะสนุกกันทั้งรถ
อือฮึ
มาช่วงจ้องมันเริ่มจากข้างหลังก่อนตัวใหญ่นะจะล่องไปนะกลางช่างเธอคนงามขอปล่อยตามมันทุ่งต้อง
ใช่ ร้องไม่พอเต้นด้วย ตามวาสนาอะไรเงี้ย
ไอ้คนขับก็ขับไปตามหน้าที่ถูกไหมครับ
อือฮึเอาตามหน้าที่นะไม่ใช่ตามจังหวะ
แล้วก็สังเกต ก็ใช่ตามหน้าที่เพราะยังต้องขับอยู่ถูกไหมแล้วสังเกตดูนะมันก็จะมีการแหย่เหล้าค่อยๆส่งไปตอนแรกก็ดื่มกันเองแล้วก็ในที่สุดก็จะยื่นเข้าไปที่คนขับ
อ๋อโอเค อ๋อท้าทายท้าทายเอาซะหน่อยพี่เอาซะหน่อย
ถูกไหม เออทักหน่อยเนี่ยนะเขาบอกว่ามีอยู่ขบวนหนึ่งนะคนกำลังสนุกสนานสนุกขนาดไหน
ค่ะ
เจอคนอายุมากแล้วสักประมาณ50กว่า
เออฮะ
มาเต้นอยู่หน้ารถ
อุ้ย
เต้นแบบเต็มที่ แล้วปรากฏว่าสร้างความตื่นเต้นให้กับคนทั้งรถร้องกันกรี๊ดสนั่นหมดเลย
เพราะ
เพราะว่าไอ้คนที่มาเต้นหน้ารถคือคนขับฮะถูกไหมครับ
พระเจ้าจอร์จ
มันสนุกสุดจนกระทั่งมันปล่อยพวงมาลัยแล้วมาเต้นหน้ารถเนี่ยนะครับถูกไหมครับ
โอ้ตายแล้ว
เพราะฉะนั้นอย่าให้ถึงตรงจุดนั้นเลยถูกไหมครับ
อย่าให้ถึงตรงจุดนั้น
ขบวนทัวร์ทำบุญขบวนอะไรทั้งหลายเหล่านี้
ไปไม่ถึงวัด ไปไม่ถึงบุญสักทีเนี่ยเพราะตรงนี้ขาดสติขาดปัญญาแล้วเราก็ขาดอะไรๆอีกหลายๆอย่างจึงต้องมีประเด็นที่เราจะต้องอย่างนี้ต้องคุยเพื่อแก้ปัญหาผู้ชมคะ หมดเวลาอีกแล้วเราต้องจากไปด้วยแง่คิดที่อยากจะฝากเป็นข้อคิดในเลยว่าเขากำลังทำอะไรให้เราดู โดยไม่รู้ว่าเรากำลังเห็นจะอย่างไรอย่าให้เรากำลังเป็น คนลวงโลกอย่างเช่นคนบางคน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ